ยากของการที่เราจะเชื่อมต่อกับ จิตเหนือสำนึกก็คือ การที่เราอะ อยู่ในสภาวะของความเครียดความกังวล แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็มีแต่ความเร่งรีบมีแต่ความ อะไรก็ว่า วุ่นวายมีแต่เสียงอึกกระทึกมีแต่เสียงสิ่งเร้าที่มันอยู่ข้างนอกตลอดเวลาเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยนิ่งยากมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะเชื่อมต่อกับปัญญาญาณของเราอะได้ง่าย ให้เราอะอย่างในปัจจุบันขณะเนี่ย คลื่นสมองของเราเนี่ย จากคลื่นเบต้า นะคะคลื่นเบต้าเป็นคลื่นเร็ว เป็นคลื่นที่เราใช้ชีวิตประจำวัน เป็นคลื่นแห่งความเร่งรีบเป็นคลื่นของความเครียดความกดดันการทำงานเนี่ยที่เร็วอะเรียกว่าคลื่นเบต้า แต่เมื่อไหร่ที่เราอยู่ในปัจจุบันขณะนะคะ สมองของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็นคลื่นอัลฟา เป็นคลื่นของการผ่อนคลายระบบประสาทต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะผ่อนคลายไปด้วย เมื่อระบบประสาทในร่างกายของเราผ่อนคลาย จิตใต้สำนึก มันก็จะเปิดง่าย นึกออกป่ะเวลาที่คุณ กดดันหรือเวลาที่คุณเครียดหรือคุณวิตกกังวลอะไรสักอย่างเนี่ย นะคะระบบประสาทเนี่ยมันจะให้คุณไปใช้ ในเรื่องของ อัตโนมัติ ที่อยู่ในของจิตใต้สำนึก แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณผ่อนคลาย นะคะร่างกายคุณผ่อนคลายสมองคุณผ่อนคลายจิตใจคุณผ่อนคลายมันจะไปใช้ในคลื่นของอัลฟาแล้วมันจะสามารถเชื่อมต่อ กับปัญญาญาณเขาจะสื่อสารคุณได้ง่ายขึ้น